จะให้ซาบีม
ตอนนี้เหลือสามสิบออเดอร์ค่ะ
สามสิบออเดอร์สุดท้ายถ้ากดครบจะให้ซาบีมสอนแน็กเต้นเอ
ไม่เดี๋ยวขอ
เป็น
อ
อธิบาย
ได้
สรรพคุณ
ก่อนได้ไหม
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
สรรพคุณเออ
เออ
อ่ะ
มา
พวกเธอขายอย่างเดียวเลย
อ่ะมา
อันนี้นะคะเป็นเซรั่มหัวเชื้อของพิธีเกิลนะคะผสมกับครีมก็ดี
ครับผม
และใช้เพียวๆก็ดีนะคะแต่ว่าใช้แบบเพียวๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าเห็นผลเร็วแน่นอนนะคะปกติห้าร้อยเก้าสิบบาทได้ไปตรงปกแน่นอนนะคะ
อ่ะ ครับ อ่ะ
สวยแบบนี้แน่นอนสวย แบบนี้แน่นอนนะคะจากปกติห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ใครกดตะกร้าทันรับไปในราคาเจ็ดสิบเก้าบาท
อืม
และมีเสื้อไปให้อีกยี่สิบตัวนะคะ มีเสื้อไปให้อีกแค่ยี่สิบตัวดังนั้นรีบจิ้มที่ตะกร้านะคะสามสิบบ้านสุดท้ายนะคะ
อืม อ่าครับผมต้องบอกว่าคือซองใหญ่มากนะของจริงก็คือใหญ่ใหญ่มาก
สามร้อยมิลลิลิตร
คือถ้าคนไปใช้แบบคนปกตินี่อยู่ได้นานขนาดไหนนะพี่ซองแบบนี้
สามเดือน
โอ
สาม้เดือนเลยเหรอ
สามเดือน
แต่ถ้าใช้แบบแน็กไม่ถึงสามเดือน
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าแน็กใช้ทั้ง
คุ้มมาก
ตั้งแต่มานั่งเนี่ยแน็กยังไม่ได้หยุดใช้เลย
ตั้งแต่อยู่ที่บ้านนะพี่คือคือส่งส่งมาตอนแรกก็ถามพี่ซันอันนี้เลยใช่ไหมเนี่ยมีสองถุงที่ส่งมา
ใช่ทาตลอดเลย
ก็บีบใส่แล้วก็
คือ
ทาทั้งตัว
แน็กเป็นคนที่
อ่ะดูเนื้อถ้าหลายคนบอกไม่เห็นเนื้ออ่ะน้องซาบีมถือหน่อย
ถ้าจะ ถ้าจะ ถ้าจะรับสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้อง
ครับผม
ต้องมีลองก่อนมีลองก่อนมี
ต้องมี test ก่อนแล้วก็ใช้จริง
ใช่ใช่
ใช
เขาถึงจะรับ่สินค้า
ใช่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 
อืม ทำอะไรกันนะ
เออ
ทำอะไรอ่ะเธอ
ต้องทำอะไร
อันนี้อันนี้คือเนื้ออัน
ทำอะไรอ่ะ
ไม่
นี้คือเนื้อเจลลี่เขาเทเป็นเนื้อเจล
อ่าอ่าอ่า
เขาเป็น
ลี่
ไม่ถ้าสมมติ
เจลลี่ไงเขาเป็น
อ่า
เอ
feel เจลลี่
อ
ที่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วเนื้อสีชมพูแต่ว่าที่เห็นแบบเป็นคล้ายๆสีส้มคือมันเป็นทองคำนะคะ
เค้กจริงนะกินได้ครับ
อ๋
ใช
มันเป็น
อ๋
่
อ
ทองคำอันเนี้ย
อ
ครับ
มันเป็นไฮยาผสมกับทองคำดังนั้นใครกดไปวันนี้แนะนำอย่ากดแค่หนึ่งซอง
อ่า
ถูกต้องตอนนี้นะ
แนะนำอย่ากดแค่หนึ่งซองนะคะ
เพราะว่าหลังจากนี้ราคาจะจากเจ็ดสิบเก้าบาทจะปรับเป็นสามร้อยเก้าสิบดูที่ราคาข้างหน้าได้นะคะเพราะ
ดูราคาได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะปรับจาก
ใช่
ห้าร้อยเก้าสิบเหลือเจ็ดสิบเก้าและจากเจ็ดสิบเก้าจะปรับไปเป็นสามร้อยเก้าสิบ
ถูกต้อง สามร้อยเก้าสิบจ้า
อ่า
ทั้งหมดตะกร้านี้แล้วจะปรับจากเจ็ดสิบเก้าเป็นสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ
ดังนั้นอย่ากดแค่หนึ่งซองค่ะ
ไอ้พวกหาโทรศัพท์อ่ะ สีขาว
ครับ
จากห้าร้อยเก้าสิบตอนนี้เหลือแค่
เจ็ดสิบ
เจ็ด
เจ็ด
เก้า
สิบเก้า
สิบเก้าบาท
บาทจ้
บาทนะ
ครับทุกคนครับ
า
คะ
ตะกร้านี้เท่านั้นนะครับดังนั้นใครที่อยากกดย้ำอีกครั้งถ้าหมดจากตะกร้านี้ราคาจะปรับขึ้นนะดังนั้นใครกดทันรีบกดเลยเจ็ดสิบเก้าบาทตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่ใช่อยู่
ตอนนี้
ทีมงาน
ตลอด
เหลือประมาณสิบห้าออเดอร์ค่ะ
สิบห้าออเดอร์สุดท้ายโอ้โหทุกคนครับเซ
ไม่เขา
เอฟ ซี ผม
รั่ม
ผมบอกว่าอร่อยมากๆกดแล้ว
หมู
ไม่ใช่ไม่ใช่
เซรั่ม
ทุกคนทานไม่ได้ครับ
มันเป็นเซรั่มแต่ว่ามันมีเนื้อที่มันเหมือนเจลลี่
แต่เรามีเค้กให้ด้วยนะ
เค้กกินได้นะคะไม่ใช่
เออ
เค้กกินได้
พ็อป
เค้กกิน
นะแน็ก
กินได้ของแท้
ได้นะ
ไม่ใช่พร้อมนะทานได้นะคะ
อ๋อตกใจนึกว่าให้ผมลองกินอันนี้
นี่นี่กินได้กินได้กินอุ้ย
ไม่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 เค้กกินได้
อันนี้หน้ามาเหมือนน้องเลย
ถ้าเป็นเป็นยุค
นักสบีมชอบกินเค้ก
ซาบีมชอบกินเค้กมาก
ซาบีมชอบกินเค้กอ่ะ
นี่อันนี้อันนี้
ให้ให้น้องกินเค้กหน่อย
ป้อนเค้กหน่อย
มีช้อนด้วย
ระหว่างที่ทุกท่านกดนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราให้ศิลปินทั้งสองท่าน
อ่ะแน็ก แน็กเอาสีอะไรช้อนนี้อ่ะไปเลย
รับประทานเค้กเล่นๆกันไปก่อนทุกคน่ย้ำอีกครั้งหมดจากตะกร้านี้จะไม่มีแล้วนะเจ็ดร้อยเก้าขออภัยครับ
ใช
ชอบกินจริงไหมเนี่ย
เจ็ดสิบเก้าบาท
จริงชอบกินจริงชอบกินจริง
ชอบกินจริง
ชอบไหม
ชอบกินของหวาน
อ๋อ
อ่ะช็อกโกแลตให้
ใช่
ตอนนี้นางเลือกนางเลือก
น้องหน่อย
ก็แค่แบบช็อกโกแลตมัน
ของนางหมดเลย
นี่ซาบีม
ไม่มีเลยพี่